เคล็ดไม่ลับมูยังไงให้ปัง ฉบับแม่นกคชานันนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆบอกให้ค่ะ นะคะหากเราเป็นสายมูนะคะเราอยากที่จะมูแล้วให้ปัง อยากจะให้ร่ำรวย อยากจะให้สำเร็จวันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ อันดับแรกข้อที่1คือคุณต้องศรัทธา ก่อนที่เราจะบูชาอะไร ไม่ว่าคุณจะบูชาอะไรนะคะ คุณต้องมีความศรัทธานะศรัทธาต่อท่านนะคะ ว่าเชื่อว่าท่านมีจริง เชื่อว่าท่านเนี่ยค่ะมีพลังบารมีนะคะ ที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะ แล้วก็เชื่อนะคะในพลังบุญบารมีของท่านนะคะ ว่ายิ่งใหญ่มากพอที่จะให้พรกับเราได้นั่นเองนะคะ คุณต้องศรัทธาด้วยหัวใจของคุณจริงๆเสียก่อน และข้อที่2คือคุณต้องรู้ว่าท่านชอบอะไร หลายคนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บูชาองค์วิฆเนศบูชาพระแม่สมี บูชาพี่ไข่นะคะ หรือว่าบูชาก็ตาม แต่ไม่เคยรู้เลยค่ะว่าท่านชอบอะไร วันนี้นะคะพอคุณศรัทธาแล้ว คุณได้บูชาท่านแล้ว คุณต้องรู้ว่าท่านชอบอะไรค่ะ อย่างเช่น องค์วิฆเนศนะคะ ท่านจะชอบน้ำเปล่านมจืดใช่ไหมคะนมจืดนี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะพวงมาลัยดาวเรือง ขนมราดูมุทกะเนี่ยค่ะที่ท่านชอบใช่ไหมคะ ดอกชบาแดง ใช่ไหมแล้วก็นะคะถวายหนูมุสิกะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรู้ว่าท่านชอบอะไร นะใครบูชาพระแม่สมีนะคะก็ต้องรู้เลยค่ะว่าพระแม่สมีนะคะชอบเครื่องหอม เครื่องหอมก็นะคะเคยจุดไหมคะจุดเทียนหอมถวายท่านนะคะฉีดน้ำหอมถวายท่านนะคะ หรือดอกบัวสีชมพูนะคะพระแม่ก็ชอบสีชมพูนะคะเนี่ยค่ะการบูชาอะไรเราก็ต้องรู้บูชาพี่ไข่เราก็ต้องรู้ว่าพี่ไข่ชอบอะไรจริงไหมคะ เมื่อเรารู้ว่าท่านชอบอะไรค่ะเราก็หาสิ่งสิ่งนั้นนะคะมาถวายให้ท่านตามกำลังของเรานั่นเองนะคะ ก็หมั่นถวายนะคะหมั่นไหว้หมั่นขอทุกวันพระนะคะก็จะทำให้เราค่ะได้รับพรจากท่านด้วยนะคะ และนะคะข้อที่3คือหลายคนก็อาจจะมีความคิดที่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะอยู่กันคนละภพภูมิกับเราและนะคะ ท่านไม่ต้องการบุญหรอกนะวันนี้คุณกำลังคิดผิดนะคะ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นสายมูอย่างเราเนี่ยค่ะจะบูชาให้สำเร็จนะคะ คุณต้องหมั่นถวายบุญให้ท่านนะคะ คุณต้องเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบทำกุศลชอบทำทานนะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านก็จะเขาเรียกว่าให้ทรัพย์ให้โชคนะคะ ให้ทรัพย์เราเนี่ยเอาไปทำกุศลสร้างบารมีให้กับท่านนะคะ ตอนที่เราทำบุญทุกครั้งเราก็ถวายบุญให้ท่านนะส่งบุญให้ท่านนะคะ เป็นนิจแล้วก็นะคะสิ่งสำคัญก็คืออย่างตัวพี่นกเองก็จะมีกระปุกบุญไม่รู้ใครทำหรือเปล่า แต่ว่าพี่นกอะค่ะจะมีกระปุกที่เป็นกระปุกออมสินแล้วก็เขียนคำว่ากระปุกบุญ ก็แล้วแต่เราจะทำบุญอะไรนะคะ อย่างวันนี้เราจะเก็บไว้ถวายสังฆทาน อันนี้เราจะเก็บไว้ทำบุญสร้างโบสถ์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราเก็บไว้ทำบุญสร้างพระก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเป็นกระปุกบุญนะคะ ตอนที่ก่อนจะนอนนะคะก็จะหยิบเงินมา1เหรียญนะคะเหรียญบาทเหรียญ5ก็ได้นะคะ แล้วก็นำเงินนั้นอธิษฐานให้ดีเลยค่ะเนี่ยด้วยเดชแห่งบุญนะคะ ลูกขอนำปัจจัยนี้นะคะ ร่วมทำบุญให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทำบุญให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญจากข้าพเจ้านะคะ ด้วยเถิดแค่นี้ค่ะแล้วก็หยอดกระปุกออมสินไปแบบนี้เป็นต้นนะคะ คนไหนทำบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเยอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะรักเอ็นดูเมตตาแล้วก็ทำให้เราเป็นสายมูตัวแม่ที่ปังตลอดกาลนั่นเองนะใครที่บูชาแล้วยังไม่ปังนะคะ ลองทำตามดูค่ะนะดีไม่ดียังไงก็พอบอกพี่นกด้วยแล้วกันนะคะ